กราบสวัสดีทุกท่านที่น่ารักนะครับ ก่อนอื่นเลยขอฝากช่องฮะเก๋าเล่าเรื่องนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เชิญชาวบ้านต่างก็รวมตัวกันเพื่อมาหาจอมขมังเวทเซียนออต เซียนออตเป็นผู้มีวิชาอาคมปราบผีมานักต่อนักแล้ว เมื่อเซียนออตเข้าฌานก็รับรู้ทันทีเลยว่า ชาวบ้านนั้นมาหาตนด้วยเรื่องอันใด เซียนออตเรียกบรรดาลูกศิษย์ออกมา และกำชับไว้ว่า เดี๋ยววันนี้ข้าจะต้องออกไปข้างนอก ให้พวกเจ้าเตรียมของทำพิธีให้กับข้า แล้วอีกไม่นานเดี๋ยวข้าจะกลับมา ฝากพวกเจ้าด้วยแหละ หลังจากนั้นเซียนออตก็ลุกขึ้นไปหาชาวบ้านทันทีที่รออยู่ด้านนอก เซียนออตไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบบอกชาวบ้านเลยว่า การจะจับกระสือนั้น พวกเจ้าจะต้องไปหาร่างจริงของพวกมันให้เจอเสียก่อน ไม่งั้นเราก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้ เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็แยกย้ายกลับบ้านกันไป กลับมาที่หมู่บ้านยายทวดเย้าก็กำลังสับไก่อยู่เพื่อเตรียมทำอาหารตอนเย็นนี้ แต่เลือดไก่ก็กระเด็นโดนเสื้อโดนหน้าเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ชาวบ้านบางส่วนมาเห็นต่างก็เข้าใจกันผิด คิดว่ายายทวดเย้าเป็นกระสือ พวกเขาไม่รอช้ารีบไปบอกคนในหมู่บ้าน เมื่อได้ยินดังนั้น ชาวบ้านก็รวมตัวกันไปขับไล่ยายทวดเย้า แม้ว่าทวดเย้าจะปฏิเสธก็ตาม แต่ก็ไม่มีชาวบ้านผู้ใดฟังเลยแม้แต่คนเดียว และยังไม่พอ ชาวบ้านยังจับยายทวดเย้าเอาเชือกมัดไว้อีก เพื่อรอเซียนออตมาทำพิธี หลังจากนั้นเซียนออตเมื่อเดินทางมาถึงก็พยายามพูดกับยายทวดเย้าว่าเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงคิดทำร้ายชาวบ้าน เดี๋ยววันนี้ข้าจะจับเจ้าลงหม้อซะ และแล้วเซียนออตก็เริ่มทำพิธีทันที แต่ก็ต้องประหลาดใจ ยายทวดเย้านั้นไม่มีพลังงานของกระสืออยู่เลย เซียนออตก็เลยบอกชาวบ้านว่ายายทวดเย้านั้นไม่ใช่ผีกระสือ ชาวบ้านต่างก็ขอโทษขอโพยแล้วรีบไปแก้มัดยายเย้าซะ กลับมาที่รองฮะ รองฮะก็นั่งดูปืนลูกซองคู่ใจของเขาอยู่ แล้วภรรยาสุดที่รักของรองฮะก็เดินมาถามว่า เย็นนี้จะกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวข้าจะทำให้ แต่ทันใดนั้นเองหญิงบ้าก็โผล่เข้ามาในบ้าน โดยไม่ทราบสาเหตุและจ้องมองไปที่ท้องของภรรยาของรองฮะ หญิงเฟยกำลังจะเดินเข้าไปหา แต่หญิงบ้านั้นก็รีบวิ่งหนีไปทันที และแล้วคืนพระจันทร์เต็มดวง หญิงเฟยภรรยาของรองฮะ เกิดเจ็บท้องจะคลอดขึ้นมา รองฮะเลยรีบวิ่งไปตามหมอตำแยเพื่อมาดูอาการทันที หลังจากนั้นหมอตำแยก็ได้ทำคลอดหญิงเฟยจนสำเร็จ ท่ามกลางบรรยากาศกลางคืนอันน่ากลัว ฝนฟ้ากระหน่ำ หญิงเฟยเมื่อได้คลอดลูกเสร็จแล้ว ก็ได้อุ้มลูกนั้นวางไว้บนเตียง แล้วตัวเองนั้นก็จะออกไปเก็บผ้าด้านนอก เพราะว่าฝนจะตก แต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็มาถึง อสูรกระสือนั้นได้แอบเข้าห้องหญิงเฟยมา สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม เชิญชมให้สนุกนะครับ กระสือตนนั้นมองเด็กน้อยด้วยความหิวกระหาย และทันใดนั้นเอง หญิงเฟยก็เปิดประตูเข้ามา และก็ต้องช็อกกับเหตุการณ์ที่เขาเจอ จนกรี๊ดสลบไปเลย แย่ละทีนี้ รองฮะเมื่อกลับมาก็เห็นเมียสลบอยู่ ก็เลยรีบเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเมื่อหญิงเฟยฟื้นขึ้นมา ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้รองฮะได้ฟัง ทั้งคู่เสียใจมาก แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่คิดว่าผีกระสือจะมีอยู่จริงๆ รองฮะก็ได้แต่ปลอบใจภรรยา และบอกภรรยาว่าเดี๋ยวพี่จะลองออกไปตามหาดูนะ เผื่อจะเจอลูก รองฮะวิ่งสุดชีวิต เพราะด้วยความหวังเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเจอลูก และแล้วก็ได้เจอจริงๆ แต่ว่า ลูกของรองฮะกลายเป็นศพ สภาพศพถูกควักเครื่องในออกมากิน รองฮะเสียใจจนบรรยายอะไรออกมาไม่ถูก ได้แต่ร้องไห้เสียใจแล้วก็เก็บความแค้นไว้ในใจ ทั้งสองก็นำศพลูกไปให้ลุงต้นทำพิธีแล้วก็ทำการเผา ลุงต้นเมื่อเห็นสองคู่ภรรยานี้ ก็รู้สึกเวทนายิ่งนัก อีกอย่างก็ได้กล่าวตักเตือนไปแล้วว่าให้ระวังกระสือ แต่รองฮะไม่เชื่อในตอนนั้น พอมารุ่งเช้ารองฮะก็มาหาลุงต้นแต่เช้า แล้วก็ช่วยกันเก็บไม้ แต่หลักๆแล้วแต่จะมาขอคำปรึกษาลุงต้นว่าเราจะจัดการกับกระสือยังไงดี ลุงต้นพอจะมีวิธีบ้างไหม ลุงต้นบอกว่าอีกไม่นาน หลวงพี่โจอีกไม่นานจะธุดงค์มาที่นี่แล้ว ท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่นี่นับถือ ตอนนี้ท่านออกไปธุดงค์เพื่อไปโปรดสัตว์ ลุงอยากให้เองรออีกสักหน่อย แล้วจะให้เองไปปรึกษาท่าน แต่ด้วยความดื้อรั้นของรองฮะ ไม่ฟังหรอกครับ รองฮะไปซื้อหมูมาหนึ่งตัวเพื่อเป็นเหยื่อล่อ และซุ่มดูอยู่ข้างๆ และทันใดนั้นเอง กระสือมันก็มาจริงๆ พอมันปรากฏกายขึ้น รองฮะก็ไม่รอช้า เอาปืนลูกซองยิงมันทันที แต่มันก็ไม่ตาย แถมมันยังแยกเขี้ยวใส่รองฮะอีก แล้วมันก็กลายร่างเป็นอสูรกระสือ แต่ในจังหวะนั้น เซียนออสหมอผีก็เดินผ่านมาพอดี และได้ทำการเอาข้าวสารเสกปาใส่ผีกระสือ จนมันปวดแสบปวดร้อน และยังไม่พอยังเอาไม้กายสิทธิ์ตีใส่ผีกระสือไปอีกตั้งหลายที แต่รู้สึกว่ามันไม่เป็นผลเลยสักนิด และทันใดนั้นเอง ผีกระสือก็กระโจนขึ้นไปบนหัวของจอมขมังเวท แล้วมันก็หักคอจอมขมังเวทอย่างบ้าคลั่ง จนเลือดอาบท่วมตัว เมื่อรองฮาได้เห็นเช่นนั้น ก็เอาปืนลูกซองไล่ยิง จนผีกระสือบินหนีไป หลังจากนั้นรองฮาก็ไปดูสภาพศพของจอมขมังเวท น่าเวทนายิ่งนัก เมื่อรองฮากลับบ้านก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้กับภรรยาว่าพี่ไม่สามารถฆ่ามันได้